สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเคอขอประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับวาเลนไทน์ ตั้งแต่วันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์กินระยะเวลาสิบวันเนี่ยนะครับก็จะลดค่าครูให้นะครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบราคาพิเศษก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเคเรามาดูกันนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับเดินหน้าแล้วจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นแหละนะครับวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่ใช่วันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งผมผมอาจจะเข้าใจผิดเป็น ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เดินหนึ่งมีนานะ จากเรือนสาจากเข้าเรือนพันธุห่างกันไปหนึ่งอาทิตย์ ดาวมฤตยูเดินหน้าจากอริเข้าสู่เรือนปัตตนิอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่ามันติดกันเลยนะครับเดี๋ยวรอดาวพฤหัสบดีเดือนหน้านะครับก็จะย้ายหลัง เมษากลางเดือนเมษาเนี่ยก็คือหลังสงกรานต์นั่นเองเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงในรอบเจ็ดปีนะครับ ตามจริงอ่ะผมเคยพยากรณ์ไปแล้วนะในในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้าครั้งแรกอ่ะนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะครับวันที่เพราะว่าคือเราต้องจำดวงดาวเนี่ยทั้งหมดตลอดทั้งรายเดือนทั้งดาวย้ายทั้งดาวเก่าย้ายดาวเดินดาวใหม่ย้ายอย่างเงี้ยมันเลยงงไปหมดนะครับผมเลยขอไม่จำวันที่นะครับผมก็จะจำประมาณเนี้ยเท่านั้นเองนะครับ ผมจะดูแค่เฉพาะดาวอยู่ในราศีไหน ก็คือถ่ายไปมันประมาณนั้นเลยแต่วันที่ไม่ทราบนะครับโอเคไหม เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยก็ยังเพี้ยนเลยตอนนั้นน่ะนะครับตอนทำนะแต่พอเวลาตอนเนี้ยก็เลยโอเครู้แล้วว่ามันผิดพลาดก็คือวันที่แปดจำไว้นะครับวันที่แปดมีนาคมหกหกนะเพราะวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นดาวเสาร์ย้ายโอเคทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเคยพูดไปแล้วเนาะออกจากอริไปสู่เรือนปัตตนิเรามาทำความเข้าใจดาวมฤตยูณปัจจุบันนี้ก่อนถอยหลังลงเรือนอริปัญหาเยอะแยะมากมาย คนพิจิกเนี่ยมันคาราคาซังมันแบบพันธุอริมีปัญหาเรื่องบ้าน อ่าดาวราหูแปลว่ามอดเพียแมลงนะครับแม้กระทั่งตัวเองก็เหมือนกันนะครับก็แปลว่ามอดเพียแมลงนะครับเพราะมันเป็นกีตะกีตะแปลว่าแมลงโอเคไหมอ่าดังนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับดาวราหูเนี่ยกัดกินกัดกร่อน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันดันมาจากเรือนพันธุมันจึงหมายถึงว่าพันธุอริจึงมีปัญหากับครอบครัวหมายถึงว่ากินแหนงแคงใจกันโอเคไหมหนึ่งสองคืออ่ามันหมายถึงว่า ดาวมฤตยูมาจากเรือนพันธุหมายถึงต้องการ ที่หลักทรัพย์หรืออ่าที่อยู่อาศัยเนี่ย แบบมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการรีโนเวทบ้านนะครับอย่างน้อยสุดคือการรีโนเวทบ้านอย่างมากสุดก็คือพวกแบบประมาณว่าปลวกกินบ้านอ่ะเข้าใจไหมครับอ่าก็เลยต้องเนี่ยดาวเสาร์ก็ขึ้นพันธุด้วยนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีการแบบแก้ไขปรับเปลี่ยน ปรับปรุงบ้านนะครับมีปัญหากับบ้านมีเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นะครับดาวราหูในเรือนอริดาวพุธดาวศุกร์เนี่ย เอ่อเอกสารเกี่ยวกับการเงินนะครับแล้วก็หมายถึงความอยากอยากได้แต่ว่ามันเป็นหนี้นะครับดาวเสาร์ขึ้นในพันธุต้องการความมั่นคงต้องการหลักทรัพย์ต้องการบ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้ตามจริงดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่ามันโยกกันด้วยและมันดีนะก็หมายถึงว่าเป็นเงินกู้ดีดาวพฤหัสบดีหมายถึงดาวปุตตะมีการเริ่มต้นอาทิตย์กุมแปลว่ามีการเซ็นสัญญานะครับแล้วก็ได้ดีจากการการกู้ยืมแล้วก็จะได้หลักทรัพย์หลักฐานนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือมีปัญหากับที่ครอบครัวอย่างที่บอกไปครอบครัวแตกแยกดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยมันทุกข์ครับมันทุกข์เรื่องของพันธุตรงเนี้ยเนาะ อันนี้คืออธิบายดาวราหูก่อนนะอ่าทีนี้พอมันพอมันกุมดาวมฤตยูแต่ว่าดาวมฤตยูออกไปแล้วนะอันนี้หมายถึงชาตินี้นะอ่าดาวมฤตยูอยู่ตรงเรือนอริพลิกผันทำให้เกิดแต่ปัญหาดาวราหูมาจากพันธุก็หมายถึงว่าบางคนเนี่ยเปลี่ยนบ้านบ่อยแบบหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัยแล้วกันไม่ใช่บ้านคือบ้านเนี่ยมีหลังเดียวนั่นแหละแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหมายถึงว่าบางทีอ่ะไปทำงานต่างจังหวัดทำงานต่างประเทศเลยต้องมีการบินไปบินมาอ่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่อยโอเคไหมที่หลับที่นอนเนี่ยนะครับทั้งนอนบนเครื่องบินทั้งนอนอยู่ที่ต่างประเทศทั้งนอนอยู่ที่ไทย กลายเป็นที่สามที่เลยที่เราต้องนอนบ่อยครั้งอย่างเงี้ยครับแล้วแต่อาชีพนะอย่างเช่นอาชีพเซลล์อย่างเงี้ยครับที่ที่อยู่ในประเทศเราเองนี่แหละแต่ว่ามันวิ่งทุกจังหวัดเลยเข้าใจไหมครับอ่าแต่นั่นมันคืองานที่มันติดอยู่ใน อ่าตัวตนอยู่แล้ว นะครับประมาณนี้ทีนี้ดาวมฤตยูเข้าเดินเดินหน้าเข้า ปัตตนิบ้างในราศีพฤษภนะครับวันที่แปดมีนาคมหกหกเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับหมายถึงการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะดาวราหูคือการเปลี่ยนแปลงครั้งเล็ก ดาวเราดาวมฤตยูคือดาวเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่มันเคยเจอกันแล้วในเรือนอริแปลว่าปัญหานั้นนะครับจะพลิกผันทำให้เกิดจุดๆๆแล้วแต่มันจะดีจะร้ายแล้วแต่เราเข้าใจไหมครับถ้าพอมาเดินเข้าเรือนปัตตนิเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเป็น พินทุบาทดวงแตกเพราะเล็งลัคนาเล็งราศีเกิดจำไว้ว่าคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิกหมายถึงคนที่เกิดราศีนะครับพิจิกจะโดนดาวมฤตยูเล็งอาทิตย์มฤตยูแปลว่าอะไรครับ เงียบๆอย่าเปิดเผยอย่าสันโดษสันโดษเข้าไว้นะครับเพราะอะไรครับแต่คนพิจิกเนี่ยมีมีเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะคนพิจิกมีนิสัยแบบนี้อยู่แล้วเข้าใจไหมครับอยู่พื้นที่ส่วนตนไม่ชอบยุ่งกับใครอ่ะนะครับมันก็คือมันก็คือแก้ไปในตัวแล้วก็ถือว่าไม่มี ขนาดไม่มีผลในเรื่องนี้แต่มันมีปัญหาเรื่องคู่ครับดาวมฤตยูเนี่ยไม่ได้กีตะเกณฑ์นะอ่ามีคนเคยมาเถียงผมเมื่อตอนที่ผมเคยพูดครั้งแรกไปว่า ดาวคนราศีพิจิกถูกการยกเว้นเยอะแยะมากถูกการยกเว้นเยอะแยะมากมายดาวมฤตยูเล็งรักก็ต้องได้กีตะเกณฑ์ งงกีตาเกณฑ์ได้แค่ดาว อังคารคือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นประเนี่ยนะครับก็คือณปัจจุบันเนี้ยดาวอังคารเนี่ยนิ่งนะครับนิ่งแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยในเรือนปัตตนิ มันคือได้รับองค์เกณฑ์นะครับส่วนดาวราหูที่ผ่านไปแล้วเนี่ย จากปัตตนิเนี่ยผ่านมามรณะปัตตนิแล้วเข้ามาอริเนี่ยนะครับตอนผ่านปัตตนิเนี่ยคุณก็ได้กันไปแล้วนะครับก็คือบางหลายคนเนี่ยได้แต่งงานแต่มันมีข้อแม้ คนไม่ คนแก่กว่าหลายปีนะครับก็คือผ่านไปแล้วก็คือจบไงถูกปะดังนั้นดาวมฤตยูไม่ได้เป็นกีตะเกณฑ์ดังนั้นไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับจำไว้ดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนดังนั้นจึงไม่มีกีตะเกณฑ์โอเคปะอ่าดาวดาวอังคารมีเรือนไหมมีนี่ นี่ตัวตน ดาวราหูมีมีมีอะไรมีเจ้าเรือนไหมมีนี่ไงพันธุ นะครับเห็นไหมดาวมฤตยูมีเกเอ่อมีมีอะไรมีมีบ้านอยู่ไหม มีราศีอยู่ไหมไม่มีเพราะมันเป็นอากาศธาตุมันไม่มีเจ้าเรือนคือหมายถึงว่ามันเป็นความว่างเปล่าดาวมฤตยูเนี่ยคือจักรวาลนะครับจำไว้นะดาวมฤตยูเป็นตัวแทนแห่งจักรวาลหมายถึงการก่อนกำเนิดขึ้นมาอย่าง โหราศาสตร์จีนจะบอกว่า ก่อนฟ้าเกิดเนี่ยหมายถึงความว่างเปล่าในความมืดมิดแล้วก็ จากความไม่มีเกิดความมีเขาอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่เอาเป็นว่ามันมันเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกับคล้ายๆกับกำเนิดโลกอะครับการกำเนิดโลกเนี่ยแรกเริ่มเลยนะกำเนิดจากน้ำนะครับต้องมีน้ำก่อนคือใครไปดูไตรภูมิพระร่วงนะครับอขออภัยไตรภูมิพระร่วงหรือ จะไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ ทีนี้หมายความว่าไตรภูมิพระร่วงนั่นแหละนะครับทีนี้มันก็จะมีการกำเนิดโลกอยู่เราไปดูเลยครับมันจะมีลมมีน้ำมีอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมีไฟเงี้ยเผาผลาญไปไปตลอดเวลาแล้วถึงเกิดดวงดาวขึ้นมาทีหลัง ตอนแรกพอเกิดโลกปุ๊บก็เป็นพวกแพลงก์ตอนในน้ำอ่ะอ่าแล้วค่อยงอกเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆผ่านไปหลายพันล้านปีนะครับกว่าจะเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้อย่างเงี้ยอ่าการกำเนิดโลกเนี่ยเกิดจากความเจ็บปวดก็นี่ไงอังคารเนี่ยคือความเจ็บปวดในราศีเมษมันหมายถึงว่ามันต้องใช้พลังงานอย่างยิ่งยวดที่จะเกิดขึ้นมาได้ มนุษย์เราอ่ะถ้าไม่คือดิ้นไงดิ้นในท้องแม่อยากที่จะออกมาแล้วก็คือการดิ้นรนอังคารก็หมายถึงการดิ้นรนในเรือนอริและเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยถ้าคุณดิ้นออกมาได้ก็แปลว่ารอดถ้าคุณดิ้นออกมาไม่ได้ก็คือจบเพราะมรณะแปลว่าตายเห็นหรือยังเนี่ยมันสอดคล้องกันเนี่ยพูดพูดยังไงก็คือได้หมดโหราศาสตร์เนี่ยมันมากกว่าคำว่าดวงดาวแต่มันสามารถสามารถแบบบอกความเป็นไปเป็นมาของโลกได้ด้วยครับอ่าหลายคนคงไม่ทราบนะครับมันจะบอกถึงเทพเจ้าบอกถึงอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าใคร ตีความปริศนาในนี้ได้ไหม มีความรู้สูงพอไหมที่จะรู้ในจุดนี้นะครับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องแต่ว่าผมจะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับดาวมฤตยูคือตรงนั้นนะครับคือการกำเนิดโลกขึ้นมาหมายถึงความว่างเปล่าก่อนจะเกิดโลกด้วยซ้ำนะครับดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงใหญ่หมายถึงว่าโลกขยับ หมายความว่าจักรวาลนี้ขยับนะครับทำให้โลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วยโอเคไหมโลกคือหนึ่งในนั้นที่อยู่ในจักรวาลจึงมีการเปลี่ยนแปลงด้วยโอเคนะครับทีนี้ดาวมฤตยูเข้าเรือน โลกบ้างเอาเอากระแสโลกก่อนถามว่าทำไมต้องรู้ดวงโลกเพราะว่าถ้าคือเราอยู่ในดวงเราอยู่ในโลกไหมครับอ่าถ้าเราอยู่ในโลกเราก็ต้องดูเพราะบางคนอย่าชอบมาขัดผมว่าจะพูดทำไมราศีอื่นจะพูดทำไมดวงโลก แบบอยากคำอยากฟังคำพยากรณ์ไม่ใช่ คลิปนี้เป็นการโคจรไม่ได้หมายถึงเป็นรายเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยจะพูดอย่างอื่นแทรกเข้ามานะครับและอธิบายเยอะด้วยนะครับให้เราเข้าใจนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะคิดว่าโหราศาสตร์เป็นไสยศาสตร์โอเคไหมอ่าผมเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านจึงทำให้ผมต้องพยายามอธิบายให้ฟังแล้วใครรู้มากก็ได้มากใครรู้น้อยก็ได้น้อยนะครับอืมใครจะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ความรู้นี่แหละนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามมันไม่หนักครับความรู้แต่คนราศีพิจิก ยกเว้นเนาะแต่ขออภัยที่พูดเนาะแต่ว่าหมายความว่าคนราศีพิจิกเนี่ย คือดีมากไม่ไม่มีการต่อรองต่อเถียงอะไรใดๆเลยเนาะฟังเยอะด้วยนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อดาวมฤตยูในเดือนปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่หมายความว่าใครที่ต้องการความมั่นคง มันไม่ได้ครับ เจ็ดปีนี้คือบางคนบอกว่าอาจารย์มันไม่ไหวอ่ะจะแต่งงานคืออยากแต่งงานอ่ะภายในเจ็ดปีไม่งั้นแก่กว่าแล้วอย่างเงี้ยสมมติคนอายุสี่สิบแล้วเงี้ยถ้าไม่แต่งหรือสามสิบกว่าเนี่ยถ้าไม่แต่งแล้วเนี่ยมันหมดสิทธิ์จะแต่งแล้วเพราะว่ามันมีลูกยากมันนู่นนี่นั่นคือใครมีปัญหาก็คือแต่งไปเถอะแต่คุณจะได้เพศภัยแน่นอนบอกได้เลยนะคุณจะได้เพศภัยแน่นอนนะครับถ้าเผื่อ ใครที่คือหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะ ผู้หญิงเนี่ยคิดดีๆคือคือผมเข้าใจนะว่าคุณต้องมีลูกแล้วว่ามันมันห้ามไม่ได้ก็นั่นคือกรรมของคุณที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้จำไว้ครับว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมีทั้งหลีกเลี่ยงได้และหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทุกคนมีหมดแหละการหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ผมก็มีเยอะแยะมากมายชีวิตผมเนี่ยเกิดมาไม่ได้จะมีแบบคือมันเป็นชีวิตที่ไม่ดีเลยคือเขาบอกว่าชีวิตตอนแรกกับตอนกลางเนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าผมเนี่ยต้องต้องทำมาหากินในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้แหละครับ จนกว่าจะอายุหลังเกษียณก็คือ ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วอ่ะผมถึงจะดีขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าผมทำตรงนี้ไม่ได้ดีอนาคตก็ไม่เกิดนะอ่าดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยต้องลุยในช่วงภาวะที่มันปั่นป่วนมากมายนะครับในตอนเนี้ยอ่าประมาณเนี้ย จนมีอ่าหลักทรัพย์ในอนาคตได้เนี่ยดวงผมจะเป็นแบบนี้คือพูดว่าง่ายๆว่าเป็นคน ดวงสำเร็จช้ายากแต่ว่ามันก็ได้อย่างเงี้ยครับก็หมายถึงว่ารางวัลนั่นแหละรางวัลที่เราเหนื่อยยากลำบากมาไม่ต่างจากคนราศีพิจิกเลยครับคนราศีพิจิกก็เช่นเดียวกันช่วงแรกๆเกิดมาไม่มีอะไรครับเพราะมันเป็นมรณะของดวงโลกถูกไหมเคยพูดไปแล้วเนาะอ่าแล้วก็เป็นภพอริราศีเมษเป็นอริเป็นเขาเรียกว่าเป็นอริกับมรณะแก่กันคือมันเป็นเอ่อ เป็นเรือนทุกสถานะภพเหมือนกันหมายถึงว่าเป็นอริมรณะวินาศแก่กันเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่ากระแสสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ดีเหมือนคนราศีกันเหมือนกัน ขนาบราศีตุลอยู่เนี่ยมันจะเป็นภพอ่าอันนี้จะเป็นมรณะของคนราศีกัน ส่วน ราศีเมษจะเป็นอริถูกไหมครับเห็นไหมเป็นมรณะเหมือนคุณเป๊ะเลย อย่ามาพูดนะว่าผม พูดถึงราศีกันทำไมอธิบายว่ามันเหมือนคุณเลยมันหมายถึงมุมปลายหอกเข้าใจไหมครับ อ่าอริกับ อริกับมรณะเนี่ยนะครับถ้ามีดาวนะมันจะเป็นมุมปลายหอกของคุณนะอย่างเช่นราศีเมษกับราศีมิถุนเนี่ยมันหมายถึงมุมปลายหอกนะครับ แต่ว่าดาวราหูย้ายขึ้นไปแล้วไม่มีแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเจอมุมปลายหอกไปแล้วนะครับประมาณนี้โอเคดาวมฤตยูในเดือนปัตตนิเนี่ยก็หมายความว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่สมหวังเรื่องคู่มันจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหมายความว่าอะไรครับจะเลิกจากคนเก่าแล้วได้คนใหม่เข้ามาแล้วคุณปฏิเสธไม่ได้บางคนบอกว่าโอ้ยมันเลิกตั้ง สามสี่ ครั้งแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากมีคู่แล้วไม่ได้ครับ มฤตยูมันบังคับว่า กวาดล้างสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่แปลว่าคู่คนเดิมเนี่ยเรารักเขาแต่เขาต้องจากเราไปไอ้คนที่เข้ามาใหม่ฉันไม่อยากได้คนนี้เลยแต่มันก็จะเข้าเข้ามาเข้าใจไหมครับหรือแบบปิดใจละไม่อยากเปิดละแต่มันก็ดึงดูดเข้ามาอยู่ดีจำไว้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปะเคราะห์ใช้เวลาถึงเจ็ดปีหมายความว่าในเจ็ดปีนี้คุณจะรับรองว่าต่อให้คุณมีความคิดว่าจะไม่ไม่มีคู่แล้วจะต้องโสดแต่สุดท้ายมันก็จะต้องดึงคู่เข้ามาอยู่ดีนะครับยังไงก็ต้องเข้าใจดาวมฤตยูด้วยว่ามันมีการปั่นป่วนพลิกผันเปลี่ยนแปลงและมันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยหมายความว่าใครที่ไม่เคยมีเลยมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีคู่ได้นะอ่าแต่มันก็จะไม่ทนไม่นานมีวิธีเดียวที่จะแก้ไขได้ดาวมฤตยูเนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นแบบเขาเรียกว่ามิตรคู่รู้ใจเนี่ยไปถึงเจ็ดปีเลยครับพอดาวมฤตยูออกมาเรือนมรณะปุ๊บเนี่ย ก็ถือว่าจะแต่งงานได้แล้วเพราะมันไม่เกี่ยวกับปัตตนิเข้าใจไหมครับดาวมฤตยูไม่ได้เกี่ยวปัตตนิแต่มันมันอยู่ในราศีปัตตนิแต่พอมันออกไปมรณะมันไม่เกี่ยวกับความรักโอเคไหมคุณเลยแต่งงานได้นะครับประมาณนี้โอเคไหมอ่าดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ